อยากจะสวัสดีพี่น้องชาวสุพรรณบุรีทุกท่านครับผมน้องฟอร์มชลพิพรรธน์นะครับสวัสดีครับ ครั้งนี้ก็เป็นอีกหนึ่งครั้งนะครับที่ผมได้มีโอกาสนะครับมาร่วมในงาน คุณแม่นี่สิทธิพิเศษเลยเนี่ย คนอื่นเขานั่งดูกันใช่คุณแม่เดินมาก่อนคนเดียวเนี่ย อะไรนะฮะ
เราอยู่กันมานานหลายปี
อยู่กันมานานหลายปีได้สิทธิมากกว่าคนอื่นนิดนึง แล้วอย่างนี้ถ้าเกิดผมอยู่กับใครมานานเขาไม่เดินมากระโดดกอดผมกันทุกคนเลยฮะ อันนะครับ วันนี้ต้องหอมแก้ม คุณแม่หอมแก้มผม แล้วผมทำอะไรคุณแม่ได้บ้างอ่ะ ได้หมดเลยโอ้ใจดีซะด้วย นั่นแหละ ขอกอดอย่างเดียว โอเคครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งครั้งครับที่ผมได้มีโอกาสมาร่วมในงานทอดกฐินนะครับที่วัดท่าเจดีย์นะครับต้องบอกว่า วัดนี้ให้โอกาสผมแล้วก็ครอบครัวของผมเยอะมากผมได้มีโอกาสมาบวชที่นี่ด้วยนะครับผมก็ พี่น้องชาวสุพรรณบุรีก็มาร่วมงานกันเยอะพอสมควรนะครับสำหรับวันนี้ผม ไม่มีอะไรจะให้เลยนอกจากเสียงเพลงนะครับอาจจะไพเราะบ้างไม่ไพเราะบ้างนะครับยังไงก็ดูที่หน้าตานักร้องเอาอย่างเดียวแล้วกันนะครับ โอเคไหมฮะ ถ้าโอเคขอเสียงกรี๊ดดังๆหนึ่งทีได้ไหมครับ ผมถามจริงว่าผมถามจริงจริงใจกันเปล่าที่กรี๊ดมา จริงใจเนาะ งั้นฟังผลงานเพลงต่อไปเลยแล้วกันครับคาถามหานิยมครับผม ใครร้องได้ช่วยร้องด้วยนะครับ
งดสโมกด้วยครับ
โอ้ จะเป่าคาถามหารวยจนหัวใจคนสวยให้มาลง เสน่ห์ทั้งสาวใหญ่สาวเล็ก ทั้งนางเอกลิเก ทั้งแม่ค้าหาเปร่ ทั้งที่อยู่โรงงา
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะแม่ๆให้ถึง300คนเลยนะคะ
นขอบคุณครับ โอมจะเสกคาถาลงหน้า ทองให้ฉันมีชื่อกอง
มาแล้วมาแล้ว
ทุกมุมบ้านอย่าให้ต้องอกหัก ให้คนรักนานนานเป็นขวัญใจชาวบ้านทั่วถิ่นฐานเมืองไทย ภาวนา ท่องคาถาทั้งปี พบคนใจดี แล้วจะไม่มีแฟนใหม่ ผลบุญเกื้อหนุน น้ำใจ ถ้าบอกรักใครแล้วขออย่าได้ เบื่อเรา โอ้ มัวเป่าคาถามหาลัยแฟนผมมีรักใหม่สิ้นสดใส แสนเศร้า มัวหลงเชื่ออาจารย์คิดว่าท่านช่วยเรา ผมก็เลยต้องเศร้า เลยเลิกเป่า คาถา
ขอบคุณสำหรับรางวัลน้ำใจนะครับ
ขอบคุณครับ
ความรักความเมตตาช่องสาม
ขอบคุณครับ
โอ้โหมาอีกชุดใหญ่
โอ้ มัวเป่าคาถามหาลัยแฟนผมมีรักใหม่สิ้นสดใส แสนเศร้า มัวหลงเชื่ออาจารย์ คิดว่าท่านช่วยเรา ผมก็เลยต้องเศร้า เลยเลิกเป่า คาถา ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอเสียงตบมืออีกสักครั้งครับผม